หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มอบให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทำหน้าที่มาแจกผลไม้นะครับ แก่ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ บ้านโพนแพงนะครับ นี่นะครับ เด้อ ให้พ่อขาวนะครับ ทำหน้าที่นำผลไม้ไปฝากนะครับ โยมกำลัง <laughs> สงสัยจะทำอาหารเที่ยงนะครับ นี่นะครับ เด้อ ไม่รู้หรือเป็นอาหารเช้านะครับ ได้พระหนุ่มรูปหล่อสองรูปนะครับ มาทำหน้าที่แทนนะครับ พระอาจารย์อธิเทพกับพระอาจารย์มหานพดลนะครับ แล้วก็พ่อขาวนะครับ พระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับ เป็นหัวหน้านะครับ พร้อมด้วยคนขับรถนะครับ
กำลังเฮ็ดหนังงัว
ลืมชื่อเพิ่นอีกเด้ ผู้ขับรถนี่แหม
พ่อใหญ่เติม
พ่อใหญ่เติมนะครับ บุญเติมบ่ชื่อเพิ่นหรือเติมบ่ชื่อ พ่อใหญ่เติมนะครับ คู่บารมีของแม่พินนะครับ เด้อนะครับ พูดบ่อยๆ จะได้ไม่ลืมนะครับ โอ้ มีแต่งัวงามทั้งนั้นนะครับเนี่ย นะครับ
ทางเข้าเฮือนอยู่ไสล่ะบัด
เฮามาทางหลังบ้านกันแนวนี้แล้ว นี่นะครับ จะได้อาศัยพ่อขาวหนุ่มรูปหล่อนี่นะครับ นำเอาผลไม้ไปฝากญาติโยมนะครับ จักเฮือนบุนี่เนาะ
ถามเราผู้ยืนอยู่
เอา
ถาม
นะครับ นะครับ เป็นนักสืบเสาะนะครับ ว่าประวัติว่ามีกี่บ้านกี่หลังคาเรือนนะครับ <laughs> นี่นะครับ โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับ พ่อใหญ่เติมนะครับ เด้อ คุณตาคุณยายนะครับ นี่นะครับ โอ้ เลี้ยงวัวงามเลยนะครับเนี่ย เด้อ ไม่รู้ว่ามีกี่หลังคาเรือน นี่นะครับ นี่ญาติโยมนะครับ จะมีอยู่นำกันจักเฮือนเนาะอยู่นี่เนาะ ปาด ราคาหลายปานใดเนาะ งัวงามนี่เนาะ โอ้ย บ่ได้ซื้อเด้อ ถามมาซื้อ <laughs> นะครับ คุณยายนะครับ อารมณ์ดีเลยนะครับเนี่ย ใส่บาตรประจำประจำนะครับ เด้อ หลวงตาเอาผลไม้มาฝาก ไม่รู้ฟังกันได้ยินหรือเปล่านะครับ <laughs> เด้อนะครับ คุณยายที่ใส่บาตรให้ประจำนะครับ เวลามาบิณฑบาตสายบ้านโพนแพงนะครับ จะถ่ายรูปไว้นะครับ เด้อ เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มอบให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ นำเอาเงาะนะครับ
ยาย อยู่บ่ยาย
เพิ่นเอาเงาะมาเถอะให้
อยู่บ่
ยายอยู่ อยู่ แต่ว่าอยู่พี้
อยู่ไส
เด้อนะครับนี่นะครับ ญาติของพระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ คุณยายพักผ่อนอยู่บ่ เออบ่เป็นหยังดอกเพิ่งพักผ่อนซะ
ข้างหลังก่อนข้างหลังอยู่ข้างหลังนี่
เพิ่น
ห้องน้ำบ่
บ่เพิ่นเอาอันเงาะมาให้ว่าเฮือนละถุงละถุงว่าซั่นว่าเฮือนใดผู้ใดอยู่แน่ว่าซั่น จักเป็นไผอยู่แน่เนาะ
แล้วก็หลังนี่อยู่
เออ ไป บางบ้านก็อยู่เอามาเอาเงาะนี่เด้อ มาเอาเงาะ <coughs> โอ้ยไอล่ะเอามาพี่มาหรือได้หรอบ่ มาเอาเงาะแน่นี่ เอาละเตี้ย เด้อรับไปแล้วนะครับ เหลือเลยเฮือนใดเลย เบิดแล้ว
นี่คือไปหลัง เดี๋ยวทาอยู่นี่แป๊บนึง
เอาให้พ่อขาววิ่งเลยเด้อ โชคดีพ่อขาวยังหนุ่มอยู่นะครับ
จักหลังละ
ยินว่ามีสองหลังนะครับ ด้านโน้นนะครับ เด้อ อาจารย์นพดลนะครับ โอ้มาตอนแดดร้อนเลยนะครับ ตอนเก็บก็ร้อนแล้วนะครับ แต่ว่าโชคดีท่านไม่ได้ไปเก็บด้วยนะครับ ดีธรรมดาบ่ เดินกลับมาแล้วนะครับครูบาอาจารย์ที่เอาผลไม้นะครับ ไปฝากญาติโยมนะครับ ไม่รู้เจอเจ้าของบ้านหรือเปล่านะครับ หรือว่าห้อยไว้ตามรั้วบ้านหรือเปล่านะครับเนี่ย พ่อเจ้าของบ้านบ่ละเนี่ย
อันฝากพ่อใหญ่เขียวไว้
เออใครอยู่ดอกกษัตริย์ใครอยู่ใครอยู่
หัวแล้วไว้
นะครับไม่ได้นัดไว้ล่วงหน้านะครับ ก็เลยค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ1 2 3 4 5พระอาจารย์อธิเทพนะครับ พร้อมด้วยพ่อขาวนะครับ และพระอาจารย์มหานพดลนี่นะครับทำหน้าที่นะครับนำผลไม้นะครับ มาแจกให้แก่ญาติโยม ผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูแต่ไปหลายสายเหลือเกินนะครับ <laughs> มือกล้องก็เลยอยู่กับที่เลยนะครับ เด้อนี่นะครับ ไม่รู้อยู่บ้านหรือเปล่านะครับ โอ้โยมมารับแล้วนะครับนู่นนะครับ ถ่ายไกลๆนะครับ ตรงนี้ก็หลายบ้านเหมือนกันนะครับ เด้อนะครับ ไม่รู้มีคนอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้อยู่นะครับ โยมคงจะ ไปไล่ไปนานะครับฤดูทำไร่ไถนานะครับ ให้ฝากไว้นะครับ เด้อ เอา พระอาจารย์อธิเทพนะครับ นำเอาผลไม้ไปฝากญาติโยมนะครับ ผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ อากาศก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ดูจากสีหน้าไม่ค่อยยิ้มแย้มแล้วนะครับ พระนะครับ
เออ
คือเก่าแหละ
เก่าเหรอเตี้ย
หมาเขาเจ้าอยู่มาพระราชินีมาอยู่เรา
อืมนั่นแหละ
เจอเนี่ยเทศจากบ้านแล้วมาอยู่
โอ้ยผมถ่ายวิดีโอได้นี่ <laughs> ผมยังถ่ายอยู่ได้นี่
คนละฟังครับ
1 2 3 4 5ไม่รู้จะถ่ายฝั่งไหนนะครับ
เออ ช่วยกันทำงานแถวกรุงเทพ
มาฝั่งนี้นะครับเนี่ย เด้อนี่นะครับญาติโยมที่ใส่บาตรประจำประจำนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาให้นำเอาผลไม้มาฝากนะครับ
เอาเรา เพื่อนเราอยู่ไหนนี่
ด้านโน้นก็มีนะครับเนี่ย
เพื่อนแสนสุขวะ ฮะ
โอ้ คุณตานะครับ
แล้วอยู่นี่
แม่ละ
นี่นะครับญาติโยมนะครับ
นาที่บ้านแล้วอยู่บ้านยายอยู่นี่
เออ
เอียง
อ๋อ
สงสัยวันที่ไปวัดนะครับโยมได้รับนะครับ ก็มาให้ที่บ้านอีกนะครับถือว่าเป็นบุญพิเศษนะครับ เด้อ อันนี้พ่อใหญ่
เอามาสองถุง
เพิ่นเก็บอีหยังเฮ้ย
เดี๋ยวพักไปขายตลาดครับ
สองถุง
ผัก1 2 3 4 5เด้อ นี่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาให้ลูกศิษย์ลูกหานำผลไม้มาฝากญาติโยมนะครับ
เบิร์ดเท่านั้นนะที่
ไม่รู้ว่าใครอยู่บ้านบ้างนะครับ
เงินละ
1 2 3 4 5บ้านข้างหน้านี้นะครับไม่รู้มีคนอยู่หรือเปล่านะครับให้พวกเขา
ยายอยู่บ่จะมาอยู่ให้ไว้เด้อ
เป็นคนทำหน้าที่นะครับนำผลไม้นะครับไปฝากนะครับ เด้อ มากับครูบาอาจารย์นะครับ มีผู้อยู่บ่เนาะโอ้อยู่อยู่เว้ย
โอ้
เห็นแต่มือแยบออกมาเลย
ต้อง
<laughs> เด้อนะครับบ้านพลแพงนะครับหมู่บ้านน้อยๆนะครับ ตอนแรกกับผมอาตมาภาพมาบิณฑบาตนะครับถ่ายวิดีโอไลฟ์สดไปนะครับบอกว่ามีประมาณ 30-40 หลังคาเรือนนะครับ หลายครั้งเขาโยมเขามาทวงนะครับว่า80กว่าหลังคาเรือนอยู่อาจารย์นะครับ เด้อนะครับก็เลย นะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับให้ คณะสงฆ์นำเอาผลไม้นะครับที่ญาติโยมจากจันทบุรี
เอาซอยบ้านปูบอด
ถวายมานะครับมาแจกให้แก่ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู
คนบ้านปูบอด
วัดวาพระศาสนานะครับ
มีคนอยู่บ่ล่ะนี่
ห้วยคุ้มนี่ผมก็บ่เคยมาปานใดเดะนี่
โอเด็กเข้าไปในคุณมีอยู่บ่
นะครับไม่ค่อยได้มาบิณฑบาตสายนี้นะครับอยู่แต่สายตรงนะครับ ให้พวกเขานี่นะครับทำหน้าที่นะครับ
ลง
ว้ายเบิ่งรถนำมีเด้อ
นี่ไปบ้านปูบอดบ่
บ้านพลแพงนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดเจริญนะครับ บ้านนี้เป็นบ้านถิ่นฐานบ้านเกิดของเจ้าประคุณสมเด็จนะครับพระมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์นะครับ
มา สองถุงบ่
ไม่รู้อยู่กี่คนนะครับ
คนละฟัง อีกหลังหนึ่ง
โอ้มีสองฝั่งได้นี่
มา
อยู่ฟัง
คือบ่เป็นแต่มีผู้อยู่ให้เด้อเหรอ
คนล็อกห้องได้หรอวะ
แต่ว่ามีรองเท้าอยู่เด้
นี่จังไหนล่ะบุ
เอาก็เอิ้นเอาแล้ว
เอาหอยไว้ก็ได้ตรงนี้
ใช้ความสามารถพิเศษนะครับ
เจ้า
เอิ้นเอาทีหลัง
แล้วบ้านไผนี่อันนี้ต้องเห็นหลัง
จักแล้ว นะครับ สงสัยโยมออกไปไร่ไปนาหมดนะครับ แถวนี้นะครับ เหลือแต่บ้านไว้นะครับ โอ้ อยู่ อยู่ นึกว่าไม่มีใครอยู่นะครับ อยู่เงียบเลยนะครับ อันบ่กัดดอกคะแนวนั่นนะ มีแต่ว่าสิเมือวัดนำละ นะครับ ไม่มี บางบ้านก็ไม่มีใครอยู่เลยนะครับ
ก็ไปใช้เป็นไห้นะเพิ่นบ่
แม่นแล้วนะครับ บ้านงัวงามนะครับ เด้อ
งัวงาม หมูงัวงามอีก
งามก็บ่เงิดดอกงัวงาม พ่อขาวนะครับ ทำหน้าที่นำผลไม้ไปฝากญาติโยมนะครับ แต่ส่วนมากโยมเขาจะไปทุ่งนานะครับ ไม่รู้ว่าอยู่บ้านกี่คนนะครับ
ติดกันอยู่นี่ล่ะ
จักถุงกี่นี่
ให้ครูบาอาจารย์นะครับ ทำหน้าที่แจกผลไม้นะครับ แก่ญาติโยมนะครับ บางคนก็อยู่ทุ่งนานู่นนะครับ ทิ้งแต่บ้านไว้นะครับ เด้อ บ้านโพนแพง อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ ขอโทษถ่ายไกลๆ นะครับ ไม่กล้าไปถ่ายใกล้นะครับ เพราะว่าไม่ได้บอกล่วงหน้าไว้นะครับ นี่นะครับเนี่ย โอ้ นะครับ ญาติโยมนะครับ บางคนก็อยู่บ้าน บางคนก็ไม่อยู่นะครับ บ่พอบ่ครับ อีกสอง
เดี๋ยวเพิ่นสิรับแจกให้ครับ
โอ้ โยมเขาจะทำหน้าที่ไปแจกให้นะครับ บ้านใกล้ๆ กันนะครับ เด้อ <laughs> บางบ้านก็มีหมาดุนะครับ อันตรายนะครับ เด้อ โยมอาสานะครับ จะไปส่งให้บ้านญาติพี่น้องใกล้ๆ นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ กับผมอาตมาภาพก็ไม่ลงรถนะครับ ถ่ายอยู่ด้านบนนี่นะครับ เด้อ